นะครับผมเออนี่นะครับผมวันนี้พามาชมนะครับของจรูญศักดิ์แปลงสิบหกไร่นะครับผมสิบหกไร่ แปดล้านห้านะสิบหกไร่แปดล้านห้านะครับผมแถมฟรีบ้านหนึ่งหลัง เออในหน้าจรูญศักดิ์เขาปักตะไคร้ก่อนขึ้นไลฟ์แล้วรับรองฝนไม่ตก <laughs> ถ้าผมปักอะคุณโจ บอก <laughs> ได้เลย อย่าว่าแต่ไม่ตกเลยท่วม <laughs> ถ้าให้จรูญศักดิ์ปักกันนะเออนะถ้าให้จรูญศักดิ์ปักก็ท่วมนะครับผมขายหัวใจพ่อค้ารับซื้อหรือเปล่าคะ <laughs> คุณแม่เออเดี๋ยว ขายหัวใจรับซื้อนะครับผมรับซื้อ <laughs> โอ้โหนะมีเก้าไร่ครับข้างหอนกฮูก เก้าฝากขายได้ทางไหนครับคุณร่ำรวยนะครับบ้านคงฝากขายตรงนี้เลยนะครับผมขายในไลฟ์นี้ได้เลยนะครับคุณร่ำรวย นะครับขายในไลฟ์นี้ได้เลยนะครับผม อ่าราคาเท่าไหร่นะครับอยู่ตรงพิกัดอ่า